ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไบค์คลับช่องที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธ ยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นปืนใหม่รถถังยานเกราะหรือเครื่องบินรบ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจเรื่องราวของอาวุธสมัยใหม่ อย่าลืมติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดการอัปเดตล่าสุด วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับปืนประจำกายของกองทัพสหรัฐอเมริกา ที่มีการใช้งานอย่างแพร่หลายและถือเป็นหนึ่งในอาวุธหลักที่ทหารอเมริกันใช้ในการรบ นั่นคือปืน MCA1 ซึ่งเป็นปืนจู่โจมที่พัฒนามาจากปืน M16 โดยมีขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบา และเหมาะสำหรับการใช้งานในทุกสภาพภูมิประเทศ MCA1 ใช้กระสุนขนาด 5.56x 45 มิลลิเมตรซึ่งเป็นมาตรฐานของ NATO ทำให้สามารถใช้งานร่วมกับประเทศพันธมิตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวปืนมีระบบยิงแบบเลือกได้ทั้งแบบกึ่งอัตโนมัติและอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ซึ่งทำให้สามารถปรับใช้งานได้ทั้งในการต่อสู้ระยะใกล้และระยะกลาง จุดเด่นของ MCA1 คือการมีรางพิคาทินี่ทั้งด้านบนและด้านข้างของตัวปืน ทำให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกล้องเล็งแบบต่างๆ ไฟฉายหรือเลเซอร์สำหรับเล็งเป้าหมาย ปืนรุ่นนี้ยังสามารถติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิด M203 ใต้ลำกล้อง เพื่อเพิ่มความสามารถในการโจมตีเป้าหมายระยะไกลหรือเป้าหมายในที่กำบัง ความยาวของตัวปืนอยู่ที่ประมาณ 840 มิลลิเมตรเมื่อยืดพานท้ายและหนักประมาณ 3.1 กิโลกรัม โดยไม่รวมกระสุนถือเป็นปืนที่ควบคุมได้ง่ายและไม่หนักจนเกินไปสำหรับการพกพาใช้งานในสนามรบ ในเรื่องของราคานั้นปืน MCA1 มีราคาประมาณ 700 ถึง 1,200 ดอลลาร์ต่อกระบอกขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้งเพิ่มเติม ซึ่งคิดเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ประมาณ 26,000 ถึง 44,000 บาท ราคานี้อาจดูสูงเมื่อเทียบกับปืนทั่วไป แต่เมื่อพิจารณาถึงประสิทธิภาพ ความทนทานและความแม่นยำก็ถือว่าเป็นอาวุธที่คุ้มค่า นอกจากนี้สหรัฐอเมริกายังได้มีแผนการพัฒนาและเปลี่ยนไปใช้ปืนรุ่นใหม่ในอนาคต เช่น XM7 ซึ่งจะใช้กระสุนขนาดใหม่ 6.8 มิลลิเมตร และมีความสามารถในการเจาะเกราะและแม่นยำสูงขึ้น ปืน XM7 จะเริ่มเข้าประจำการในบางหน่วยของกองทัพในช่วงปลายปี 2025 ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของปืนที่กองทัพสหรัฐอเมริกาใช้งานในปัจจุบัน และแนวทางการพัฒนาในอนาคตหากคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับอาวุธและการทหารแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องไบค์คลับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ